สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมการเพาะเม็ดต้นสาธร เป็นการเพาะแบบง่ายๆแต่ได้ผลดี ซึ่งวันนี้เราจะมาเก็บฝักของต้นสาธรเพื่อไปแกะเอาเม็ดไปเพาะนะครับ ซึ่งต้นสาธรนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ทนแล้งนะครับ เป็นไม้ที่มีความเหนียวแล้วก็ทนมากนะครับ อันนี้คือฝักของ ต้นสาธรที่เราเก็บมา ฝักหนึ่งก็จะมีประมาณ สองถึงสาม เม็ด เราก็จะทำการแกะเอาเม็ดในฝักนี้นะครับ เอาไปเพาะโดยการเอาไปแช่น้ำประมาณหนึ่งคืนนะครับ เอาเม็ดที่แช่น้ำแล้วไปหว่านในกระบะเพาะนะครับ ซึ่งกระบะเพาะก็จะประกอบไปด้วย แกลบดำแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ เราไม่ควรใช้ดินในการเป็นวัสดุเพาะเพราะว่ามันจะแน่นเวลาที่เราถอนรากมันจะขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้วัสดุที่มันโปร่งที่สุดนะครับ ก็คือพวกแกลบดำผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณ สอง สัปดาห์หรือ สิบสี่ วันก็จะสามารถได้ต้นกล้าที่สามารถถอนไปปลูกได้เลยนะครับ ซึ่งต้นกล้าที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ถือว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ความจริงให้มันมีขนาดประมาณเท่าถั่วงอกเนี่ยจะพอดีนะครับ อันนี้มันใหญ่เกินไปเนื่องจากว่าเราไม่มีเวลานะครับ ก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้ มันก็เลยใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็สามารถปลูกได้เช่นกันครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่สะดวกในการเอามาปลูกนะครับ ถ้าเกิดต้นมันใหญ่เกินไปนะครับ สำหรับรากถ้ามันยาวเกินไปเราก็สามารถตัดได้นะครับ ขนาดนี้จะพอดีเลยครับเนี่ยขนาดเป็นถั่วงอกนะครับเนี่ยต้นขนาดนี้จะพอดีที่จะเอามา ชำในถุงดำนะครับ ก็คือต้นไม่ใหญ่จนเกินไปขนาดประมาณเขาเรียกว่าระยะถั่วงอกพอดีนะครับ ซึ่งต้นกล้าพวกนี้ขนาดเท่านี้ครับมันจะฟื้นตัวเร็วนะครับ มันจะไม่มีการช็อกตายนะครับ ถ้าต้นใหญ่เกินไปมันอาจจะเกิดการช็อกได้นะครับ ขนาดนี้ก็จะพอดี แต่ถ้ารากมันยาวเราก็สามารถที่จะตัดรากให้มันสั้นลงได้นะครับ ซึ่งต้นกล้าขนาดเล็กๆพวกนี้นะครับ รากแก้วถ้าเกิดมันโดนตัดนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาเพราะเดี๋ยวมันก็จะงอกใหม่เหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้คือระยะที่เหมาะสมเลยครับสำหรับกล้าที่เราจะมาเพาะก็คือระยะประมาณเขาเรียกว่าระยะถั่วงอกนะครับ แล้วก็เอาไม้แหลมๆนะครับ แทงเป็นรู แล้วก็เอาต้นกล้านะครับที่เรา ถอนมาครับ ก็เอาเสียบ ใส่ไปในรูแล้วก็กดดินให้แน่นนะครับแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับนี่ อันนี้ก็หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับ นี่อันนี้คือกล้าที่เราเพาะนะครับ ต้นใหญ่ๆพวกนี้มันก็ ก็เพาะได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะไม่สะดวกในการที่เราจะเอามาเพาะนะครับ ถ้าเกิดเป็นกล้าเล็กๆแบบนี้ครับเนี่ยมันก็จะเพาะง่ายนะครับ เอามา เสียบลงถุงง่ายนะครับ สะดวกในการทำ แล้วก็อัตราการรอดมันก็จะสูงนะครับ ถ้าเกิดต้นใหญ่เกินไปนะครับ อัตราการรอดมันก็อาจจะ น้อยนะครับ เพราะบางต้นอาจจะมีการช็อกได้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นสาธรที่เราเอามาเพาะลงถุงดำ ก็รดน้ำทุกวันนะครับ เอาไว้ในที่ร่มลำไร ที่แดดลำไรครับ ไม่แดดร้อนมาก รดน้ำทุกวันนะครับ แล้วกล้ามันก็จะฟื้น อันนี้ก็ห้าวันครับเนี่ย ห้าวันผ่านไปครับกล้าก็สดชื่นดีมากนะครับนั้นต้นสาธรก็เป็นต้นไม้ที่เพาะไม่ยากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ห้าวันผ่านไปกล้าเริ่มแข็งแรงแล้วก็เริ่ม แตกใบเยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าเล็กๆเราเอามาปลูกนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็โตเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย ก็โตดีทั้งหมดเลยครับอันที่มันเล็กๆนี่ก็คือต้นกล้าที่มันเอามาปลูกทีหลังนะครับ มันเลยเล็กนะครับ แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นต้นกล้าที่เราปลูกพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นต้นเล็กๆพวกนี้ครับนี่ปลูกทีหลัง เนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สองสามเดือนนะครับกล้าก็ พร้อมที่จะเอาไปปลูกนะครับ ก็ถือว่าต้นสาธรเนี่ยก็เป็นกล้า ที่เพาะง่ายแล้วก็โตไวนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะครับที่รักการปลูกต้นไม้ ก็มาเพาะต้นไม้เอาไปปลูกเองนะครับ ต้นสาธรก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูก เป็นไม้ที่ทนแล้ง เป็นไม้ที่มีความแข็งและก็เหนียวมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องของเรานะครับ วันหลับวันนี้ สวัสดีครับ